รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกมาตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
เพลงดังรอบสัปดาห์รักควรมีสองคนทีมชู้สู้ทีมเมีย เบียร์พร้อมพงษ์แจงแล้วเรื่องฟาดแรงแฟนคลับ แซบรอบดึกนักร้องหน้าสวยโพสต์ทวงของนักร้องน้องอั๋นกลางโซเชียล ตั๊กแตนชลดาเศร้าสูญเสียพี่ชาย สุนารียืนกรานให้เงินล้านไม่พึ่งศัลยกรรม ไผ่พงศธรดันหลานชายสุดตัวเข้าไทดอล GMM อิดอิสระพงษ์ทำบุญมอบของ2โรงพยาบาลรวด เน็ตนฤพลขนของปักหลักบ้านเกิดทั้งน้ำตาเสียใจเซ้งร้านส้มตำ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเช่นเคยนะครับเที่ยง 45 นาทีวันนี้มากันแบบสดๆเหมือนเดิมกับรายการ
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งกับพี่ท็อปสราวุธพลอยประดับนะครับและบอลสกันแก้วประจันครับคุณผู้ชมติดตามได้แบบนี้นะครับทุกเที่ยง
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
45 นาทีวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเรื่องราวแซ่บๆแบบนี้กับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งออกอากาศกันนะฮะทางททบ 5 TV5 HD1 กดหมายเลข 1 และยังสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะครับ177 ประเทศทั่วโลกพี่ท็อปครับผ่านทางไทยทีวี
ฮะ
Global Network นะครับแล้วก็มีดาวเทียม 5 ดวงผ่านไปถึง 6 ทวีปทั่วโลกพร้อมกันเลย
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของออนไลน์ก็ที่เว็บไซต์นะครับ www.tv5.co.th นะครับก็ดูกันได้แน่นอนทีเดียวนะครับวันนี้นะครับประเด็นข่าวร้อนๆของเราได้พาดหัวไปแล้ว
ครับ
วันนี้มาติดตามหลายๆประเด็นกันเลยนะครับเข้าไปที่ประเด็นของเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town จริงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีใครไม่พูดถึงเพลงเพลงนี้
คือสถานการณ์ที่มันเครียดๆอยู่แล้วเนี่ยหลายๆคนพอฟังเพลงนี้ปั๊บโอ้โห คุณอยู่ทีมไหน
อ่ะ
คุณอยู่ทีมเมียหรือคุณอยู่ทีมชู้
ไม่รู้แหละเขาบอกว่าทีมชู้จะต้องสู้ทีมเมียยังไงนะฮะเรื่อ้งราวของเพลงรักควรมีสองคนนะครับคุณพรจันทพรแล้วก็น้องเนยพัสวรรณนะฮะต้องบอกเลยว่านี่คือเพลงที่ต้องเป็น
โอ ครับ ครับ
Top of the Town จริงๆเนื่องจากว่ามีคนเอาไปเล่นใน TikTok เยอะมาก
ใช่แล้วเป็นกระแสอันดับหนึ่งของ TikTok เลยต้องบอกว่าดารานักแสดงศิลปินนะครับตอนนี้เนี่ยคือใครไม่เล่นถือว่าเชย
ใช่มีใครบ้างฮะ
มีเยอะมากเลยมีคุณตุ๊กกี้มีนี่คุณผู้ชมดูมี
แม่บุ๋มแม่บุ๋ม
แม่บุ๋มมีน้องน้ำตาลนะครับ
อ่า
Miss Universe Thailand
ใช่แม้กระทั่งคนในวงการลูกทุ่งเองก็มีการ cover นะฮะนุชวิลาวัน
ครับ
ธัญญาอาสยามตอนนี้ก็บอกว่ามีการเอาไปทำ YouTube แล้วก็ลงมีคนดู5.2 ล้านฮะ
มีน้องเปากิ่งการสแน็คพีทีมิวสิกพี่ท็อปมีแพรวพราวแสงทองไป featuring กับน้องหมีนันทิดาด้วยโอ้โห
ใช่แล้วนะฮะในเรื่องนี้เราส่งทีมข่าวของเราไปคุยกับทั้งสองคนเลยนะถึงตัวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของกระแสความฮอตฮิตของเพลงเพลงนี้นะครับว่าที่ทำเพลงนี้มาเนี่ยเพราะว่าไปเกาะกระแสเรื่องราวของประเด็นเมียน้อยเมียหลวงซึ่งตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่ามันดังจริงๆตั้งแต่เรื่องของครูเพลงกับนักร้องคนนั้น
ครับ ครับ ใช่ร้อยเรียงมาตั้งแต่ครูเพลง
แล้วก็ที่ สามีไปพังบ้าน
ก็ใช่เหมือนกันแล้วก็มีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นครับเขาบอกว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นนิวจิ๋วในภาคของศิลปินลูกทุ่งอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่หลายคนพึงสังเกต
ครับ
ก็คือเพลงนี้เป็นการส่งเสริมให้ทุกคนผิดศีลข้อ3หรือเปล่าเนื่องจากว่าในเพลงเนี่ยทีมชู้รู้อยู่แล้วว่าเขามีเมียอยู่แล้วแต่ว่าเลิกรักไม่ได้ว่าใจมันรักไปแล้ว
บอ
เออ
<laughs> บออย่างเดียวเลยเลิกไม่ได้
เลิกไม่ได้ เราจะถามประเด็นต่างๆเหล่านี้กับเธอนะฮะเอาไปฟังนะครับว่าเธอจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างครับน้องเนยและน้องพร
สวัสดีค่ะน้องพรจันทพรค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเนยพัสวรรณค่ะไม่เลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเราทำเพลงนี้ก่อนที่จะมีข่าวนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบเหมือนไปโยงข่าวกับเขาแต่ว่าเราทำเพลงเราออกมาในแบบแนวว่า
ใช่
เพลงเนี้ยมันสามารถเข้าได้กับทุกครอบครัวแล้วก็ทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ ก็หนูรู้สึกว่ายังไม่ควรเทียบนิวจิ๋วนะคะ เพราะว่าเราก็แค่นี้อะเนาะ
พี่เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะเราขอ่เป็นเก่าใหม่ก็แล้วกัน <laughs> ตอนนี้เนาะก็น่าจะเท่าๆกันเพราะว่าทีมเมี่ยก็เยอะทีมชู้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ใช ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่โอ้ยเข้าไปชมค่ะ
ใช่ค่ะ ชมเกือบทุกคลิปแล้วค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะเกือบทุกคลิปแล้ว
เราก็จะเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์แบบว่าขอบคุณนะคะอะไรประมาณนี้ต่
ใช
ลอดค่ะแต่อาจจะเป็นบางคลิปที่เราอาจจะไม่เห็น
ใช่ค่ะ
เราอาจจะยังไม่ได้ไปขอบคุณค่ะแต่เราก็ดีใจมากที่แบบเราเห็นแบบพี่ๆศิลปินดารานักร้องอะไรเงี้ยเล่นเพลงเราค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูรู้สึกว่ามีแรงบันใจมากขึ้นค่ะ มีกำลังในการทำเพลงอื่นๆมากขึ้น เห็นทุกคนเล่นแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเพลงเรามันถึงขนาดนี้เลยเหรอ เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ก็ในมุมของเมียหลวงนะคะ ก็เป็นมุมที่เหมือนเมียหลวงใช่ไหมคะ ก็รักกันมาก่อนหน้านี้ แต่คุณเป็นมือที่สามคุณก็ควรที่จะหยุดถึงแม้คุณจะรัก แต่คุณก็ควรหยุด เพราะว่ามันเป็นของเขาอะค่ะ ของที่เป็นของเขาอะเราไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปแทรกซ้อน เข้าไปแทรกแซงเขา
ใช่ อ่ะสำหรับน้องเนยนะคะ ถึงในบทเพลงเนี่ยน้องเนยจะสวมบทเป็นเมียน้อยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะหนูว่ามันไม่ควรทำนะคะ มันไม่ควรไปผิดศีลธรรม ไม่ควรแย่งสามีหรือว่าแย่ง ภรรยาชาวบ้านนะคะ รู้สึกว่ามันไปทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยกก็เห็นแต่แก่ลูกแก่ เมียเขาด้วยนะเนาะ
ปลื้มมากเลยค่ะตอนนี้ก็คือแบบ
ลืมสุด
เปิดไปช่องทางไหนก็แบบได้ยินเพลงตัวเองแล้วแบบมันรู้สึกปลื้มใจมันทำให้เรารู้สึก่แบบมีกำลังใจว่า
ๆใช
เพลงเราอ่ะ มันไปได้แบบคนรู้จักกันเยอะมากแล้วอ่ะ เราดีใจสุดๆอ่ะเรามีกำลังใจในการทำเพลงต่อไปแล้วเราไม่ต้องการอะไรแล้วที่จะแบบ อะไรเงี้ยค่ะกำลังใจมันล้นหลามแล้วค่ะ
ใช่ สำหรับน้องเนยนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณFC หน้าใหม่นะคะ ไม่ว่าจะหน้าใหม่หน้าเก่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยแชร์ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนแล้วก็นักร้องในค่ายพอดีม่วนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่DM เข้ามาทางข้อความหรือว่าคอมเมนต์ทาง Facebook หรือช่องทางอื่นๆทาง
ค่ะ
TikTok นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ชื่นชมผลงานเพลงของพวกเราสองคนนะคะ แล้วก็ชื่นชมผลงานเพลงของพวกเราในค่ายพอดีม่วนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปติดตามอีกหนึ่งประเด็นนะครับจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอนะฮะเรื่องราวของน้องเบียร์พร้อมพงษ์
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเข้ามาโพสต์ในโซเชียลนะครับแล้วก็โพสต์แรงเลย
อืม
แล้วเราก็มีการนำเสนอในอีกมุมหนึ่งก็คือแม่จอย
ใช่ ครับ
ที่เป็นแฟนคลับนะฮะได้ออกมาเปิดความในใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่น้องเบียร์เนี่ยได้โพสต์บอกว่า ไม่รู้จักแฟนคลับคนนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็แม่จอยก็ออกมาไม่รู้จักได้ยังไงฉันให้มาลัยคุณ
อืมอืมครับ อืม
ฉันให้ทองให้อะไรต่างๆตามไปเชียร์คุณต่างๆเหล่านี้
ใช่แล้ว
หลายเวทีที่ผ่านมาจนกลายเป็นประเด็นบานปลายใหญ่โตนะครับ
ครับผม
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่ท็อปก็ได้ติดต่อไปที่น้องเบียร์
ครับ
ได้คุยกันหลากหลายประเด็นเลยนะฮะว่าเหตุผลกลใดที่น้องเบียร์เนี่ยออกมาโกรธกริ้วขนาดนี้หลายๆคนก็ตกใจว่าปกติเขาไม่เคยโพสต์อะไรที่มันแบบรุนแรงอย่างนี้นะ
อืม ใช่ มีหลายเหตุผลเลยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ทราบเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนแรกเลยที่โพสต์ลงไปเนี่ยเพราะหนึ่งเลยคือ ถามว่าโมโหไหมบอกโมโหจริง
อ่า
โมโหจริงที่ได้มีอารมณ์แบบชั่ววูบอะ
อ่า
ชั่ววูบโมโหจริงแล้วก็สิ่งหนึ่งที่น้องเบียร์อยากขอโทษนะฮะตอนนี้ก็คืออยากกราบขอโทษแฟนคลับที่พอเข้ามาอ่านตอนแรกด้วยอารมณ์โมโหชั่ววูบก็เลยโพสต์แรงลงไป
อืม ใช่นะฮะส่วนสาเหตุที่เบียร์พร้อมพงษ์ได้โพสต์ฉะแฟนคลับเนี่ยนะฮะก็คืออย่างนี้ครับพี่ท็อปได้ถามว่าทำไมเบียร์ถึงโกรธขนาดนี้
อืม
คือจริงๆแล้วเขามีเหตุผล
ครับ
ก็คือว่าเบียร์เนี่ยเขาไปจด Facebook ให้กับแม่จริงๆของเขา
อ๋อคุณแม่จริงๆของเขาเลยเนาะ
แล้วปรากฏว่าแฟนคลับเนี่ยรู้ว่านี่คือ Facebook ของแม่
ครับ
ก็เลยไม่มีการแบบเหมือนไปทักแชท
อืม
แล้วก็จะมีการคล้ายๆกับ ฟ้องคือแฟนคลับไม่ใช่คนเดียวนะหลายคนไปฟ้องเบียร์อย่างนั้นแฟนคลับคนนี้อย่างนั้นอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเอาเรื่องจุกจิกกวนใจ
อ๋อ ครับ ครับ
ไปให้แม่เบียร์รับรู้พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเบียร์รู้มาว่ารู้สึกว่าแม่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจหน้าดูเครียดๆเหมือนไปรับรู้แบบปัญหานู่นนี่นั่นกับแฟนคลับ
อืม อืม ครับ อืม จุกจิกจุกจิก
ใช่ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเขาโดนคุกคามแล้วแม่เขาโดนแบบว่ากินพื้นที่ส่วนตัวมาในแชทใน
ครับ
Messenger
อืมนี่อีกหนึ่งประเด็น
นี่หนึ่งประเด็น
ที่น้องเบียร์อยากชี้แจงส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่โพสต์บอกว่าไม่รู้จักแม่จอยเลยนะก็คือที่คำว่าไม่รู้จักเนี่ยคือไม่รู้จักว่าบ้านแม่จอยอยู่ที่ไหนอยู่แห่งหนตำบลใดแต่ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักคือรู้จักแหละแต่ว่ารู้จักแบบไม่สนิทว่าอย่างนั้น
อ๋อ อ่ะ อืม อ๋อคำว่าไม่รู้จักคือไม่ใช่แบบว่าคือไม่รู้จักเลยแต่ว่าคำว่าไม่รู้จักเขาคือไม่รู้จักว่าบ้านแม่จอยอยู่ตรงไหน
ถูก
นี่คือในความรู้สึกของเขา
ไม่ได้ขยายความว่าอย่างนั้น
ใช่ถูกต้องทำให้แม่จอยไม่รู้จักได้ยังไง
ฉันก็ดูแลเธอมาตลอดนี่
เอาข้าวเอาน้ำไปเชียร์ตามเวทีต่างๆจะบอกว่าไม่รู้จักฉันได้ยังไง
ใช่ อันนี้คือ แล้วเรื่องกรมธรรม์ล่ะพี่ท็อป
เรื่องกรมธรรม์เป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
คือพี่ท็อปก็ถามบอกว่าเห็นเบียร์บอกว่าเบียร์ไม่รับรู้เรื่องที่แม่จอยไปทำกรมธรรม์ประกันชีวิตให้แล้วก็มอบผลประโยชน์ให้กับเบียร์พร้อมพงษ์คือที่เขาออกมาโวยวายในเรื่องนี้เพราะก็บอกว่าเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม ครับ อืม
เนื่องจากว่าแม่จอยแฟนคลับเนี่ยนะฮะไม่ได้มีเลือดเนื้อเชื้อไขเกี่ยวกับทายาททางสายเลือดกับแม่จอยถูกไหม
อ๋อ ครับถูกต้องถูกต้องไม่ได้เป็นลูกแท้ๆนี่น้องเบียร์ไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของแม่จอยอืม
เขาไม่ได้เป็นอะไรกัน ดังนั้นการทำกรมธรรม์ฉบับหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยจะเป็นทายาทโดยสายเลือด
ลูกแท้ๆ
หรือว่าจะเป็นแบบพ่อแม่หรือญาติพี่น้องกันซึ่งอันนี้พอเข้าใจได้แต่เผอิญว่าพอมันมีเรื่องความไม่เข้าใจกันระหว่างน้องเบียร์กับแม่จอยแฟนคลับปรากฏว่าแม่จอยเอากรมธรรม์มายื่นบอกว่าฉันทำประกันชีวิตให้กับเธอทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้
อ่า ครับ ครับ อ๋อ
ปรากฏอย่างนี้ฮะก็คือว่าน้องเบียร์บอกว่าเขาต้องออกมาในการที่จะมาแถลงการตรงนี้เนื่องจากอะไรฮะก็คือถ้าเกิดว่าแม่อันนี้สมมตินะฮะ
ครับ สมมุตินะ
ว่าในเชิงกฎหมายถ้าแม่จอยเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเช่นโดนฆาตกรรม
หรือประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเป็นต้นนะสมมตินะ
โดนฆ่าโดนอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนอาจจะมองไปว่าเบียร์เป็นคนทำหรือเปล่า
เพราะเป็นผู้รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์
เหมือนกับว่าเวลาแบบว่ามันจะมีกรณีใช่ผัวทำกรมธรรม์ให้เมีย
ครับ
แล้วก็จ้างคนไปฆ่าเมียเพื่อจะเอาผลประโยชน์
อันนี้เคยมีอยู่
เคยมีอยู่เขาก็เลยบอกว่าเขาป้องกันและ save ตัวเองเพราะงั้นถ้าเกิดว่าแม่จอยเป็นอะไรขึ้นมา
ครับ
เขาอาจจะโดนเป็นผู้ต้องหา
อืม
โดยปริยาย
เพราะเป็นชื่อผู้รับผลประโยชน์ไงอยู่ในกรมธรรม์อืมอืม
ใช่แล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรกันอันนี้เขาก็ออกมาชี้แจงเคลียร์นะฮะเขาเรียกว่าเราก็ได้ให้พื้นที่ของแต่ละฝ่ายอาทิตย์ที่แล้วให้แม่จอยพูดและ
ครับ ครับ อ่า
อาทิตย์นี้เบียร์พร้อมพงษ์ออกมาแจ้งเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเราได้ทราบกัน
อ่าโอเค
นะครับนะอ่ะโอเคนี่ก็คือเป็นความคืบหน้านะครับแล้วก็ให้เคลียร์กันไปเป็นประเด็นแบบนี้เลยทีเดียวชัดเจนนะฮะ
ครับผม
อ่ะพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรื่องราวของนักร้องหน้าสวยฮะกับนักร้องน้องอั๋นมีการแบบว่าทวงของกันในโซเชียล
อืม
แซ่บร้อนแรงมากครับขอบอกเลยว่าประเด็นนี้ต้องกลับมาติดตามครับพักสักครู่กับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ กลับมาติดตามเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งกันต่อนะครับสดๆแบบนี้ครับไปดูเรื่องราวประเด็นร้อนในโลกโซเชียลกลางดึกที่2วันที่ผ่านมา
ครับ
กลายเป็นประเด็นนะฮะเมื่อเกิดภาพเงาดำปริศนาขึ้นมา2คนระหว่างนักร้องหน้าสวยกับนักร้องหนุ่มที่ขอใช้ชื่อ
อืม
nickname ว่าเป็นนักร้องน้องอั๋น
ไม่บอกชื่อนะว่าเป็นใครคุณผู้ชมนึกภาพตามไปด้วยอ่า
นักร้องหน้าสวยกับนักร้องน้องอั๋นเนี่ยเขาคบเป็นแฟนกัน
อ่า
พอเขาก็เป็นแฟนกันแต่เขาเป็นแฟนกันนานแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่แบบโอ้โหนานหลายปี
อืม
จนกระทั่งมี เหตุการณ์เกิดขึ้นในดึกของคืนคืนหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีๆ
ครับ
นักร้องสาวหน้าสวยโพสต์ทวงของ
อืม
กลางโซเชียลเลยว่าอย่าให้ฉันต้องทวง
อืม
ไมค์ ear monitor ที่ใส่หูฟังหรือว่าจะเป็นกลองไฟฟ้าที่ฉันน่ะเคยซื้อให้เธอนะไม่งั้นแล้วก็จะแฉให้หมดเลย
อ้าว แสดงว่านักร้องหน้าสวยคนนี้ต้องเป็นสายเปย์ด้วยคนหนึ่งอ่าแต่มันต้องมีเหตุสิทำไมจู่ๆนักร้องหน้าสวยถึงได้เดือดกลางดึก
ใช่ ใช่
เหตุเกิดมันได้ไง
เพราะว่าหลังจากที่นักร้องหน้าสวยโพสต์ไปแล้วเรียบร้อยปรากฏว่านักร้องน้องอั๋น
อ่า อ่า
ก็มีการโพสต์นอยๆนอยๆเกิดขึ้นมาในโซเชียลของในพื้นที่ของตัวเอง
อ่า ครับ
ต่างคนต่างโพสต์ในยามวิกาลประมาณจะ5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
นะซึ่งหลังจากนั้นได้มีการโพสต์ฟาดกันกลางอากาศแต่ไม่มีการเอ่ยชื่อ
อ่า ตอบโต้กันไปมา
ตอบโต้กันไปมาคนก็งงๆว่าเอ๊ะโพสต์อะไรกันวะ
อืม อ่า
อะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าเราก็ไปสืบทราบมาว่าเอ๊ะตกลงเขายืมของกันเขายังไงปรากฏว่าอย่างนี้ฮะก็คือว่า ทั้งคู่คบกันและใน
ลับๆใช่ไหมคบกันแบบลับๆใช่ไหมอ่า
ลับๆแล้วก็ปรากฏว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยนักร้องหน้าสวยนะครับเขาก็มีการแบบว่าซื้อของให้ทางฝ่ายชาย
อืม อ่า
ในขณะเดียวกันมือกีตาร์ของ
นักร้องหน้าสวยอ่า
นักร้องหน้าสวยในวงนะ
ครับ
มีการยืมไม่รู้ว่ายืมหรือให้อะไรกันก็คือนักร้องน้องอั๋นคนนี้ ให้กล้อง
อืม
กับโน้ตบุ๊ก
ครับ
ให้กับมือกีตาร์ไว้ตั้งแต่สมัยคบกันแล้วพอเลิกกันของยังไม่ได้เอาคืน
อ๋อ อ๋อ ครับ
ปรากฏว่านักร้องน้องอั๋นคนนี้ แชทไปหามือกีตาร์ขอของคืนก็คือโน้ตบุ๊กกับกล้อง
อ๋อ แล้ว
บอกว่าเอาคืนมา
อ๋อ
พอนักร้องหน้าสวยรู้ว่ามีการทวงของอ๋อเธอทวงฉันใช่ไหมเดี๋ยวฉันก็ทวงบ้าง
ทวงกลับ
ก็เลยมีการทวงกันเกิดขึ้นในกลางโซเชียล
อ๋อ นี่คือเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นร้อนเลยแต่ว่าจู่ๆคุณผู้ชมครับพอเหมือนได้สติแวบขึ้นมาปรากฏว่าตอนรุ่งเช้า
ใช่ ตอนเช้า
ลบแชทลบโพสต์นั้นทิ้งไปแล้ว
ทั้งสองคนเหรอ
ทั้งสองคนเลย
หาอันตรธานหายไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว
พอได้สติ
ไม่พ้นกับสายข่าวของเรานะฮะ สายข่าวของเราก็ไปแบบว่าแคปหน้าจอมาแบบแล้วก็มาสืบเรื่องกันว่าตกลงว่าเขาโพสต์เรื่องอะไรกันวะ
เรื่องอะไร
ตกลงว่ามีการฟาดกันเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้คบกันแล้วและมีการทวงของกันไปมาแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่าเธอทวงฉันก็จะแฉทวงว่าฉันให้อะไรเธอบ้างก็เอาคืนมาให้หมด
อ๋อ อ๋อคืนของมาให้หมดอยากรู้ว่านักร้องหน้าสวยคนนั้นน่ะ
อ่ะ
คือใครอ่ะ
น้องชื่อพยางค์เดียว
พยางค์เดียวดังด้วยนะ
น้องพยางค์เดียว
เป็นซุปเปอร์สตาร์ดังเลยแหละ
ใช่ นะฮะไปเดากันเอง
ไปเดากันเองไม่บอกว่าเป็นใครนะฮะคุณผู้ชม
มีการทวงฟาดทวงของกันนั่นเองนะฮะ
<laughs> ครับผม
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องราวของการสูญเสียกันบ้างนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็เข้าไปแสดงความเสียใจนะฮะกับครอบครัวของคุณตั๊กแตนชลดานะครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือมีการสูญเสียนะฮะก็คือพี่ชาย
ไปกัน ครับ ครับ พี่ชาย ครับ
แท้ๆเลยฮะของคุณตั๊กแตนชลดานั่นเองครับ
ครับโพสต์ไว้อย่างนี้ฮะคุณตั๊กแตนบอกว่าตอนนี้พี่น้อยขี้เมาพี่ชายของตั๊กแตนไปสบายแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เองนะครับหลังจากที่น้องตั๊กแตนชลดาโพสต์ไปปั๊บเนี่ยก็มีแฟนคลับนะก็มาแสดงความไว้อาลัยแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากเลยเห็นบอกว่าเพลงที่กำลังจะปล่อยอยู่ที่เราเคยนำเสนอข่าวเห็นบอกมีการต้องเลื่อนออกไป
ใช่ก็คือต้องดีเลย์ไปก่อน
ครับ
นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของตั๊กแตนชลดาด้วยนั่นเองนะฮะในเรื่องของการสูญเสียในครั้งนี้ครับผมนะฮะไปดูเรื่องราวของความสวยความงามกันบ้าง
ครับ
แม่สุของเราฮะสุนารีราชสีมากลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดกันแบบหนาหูเลยผ่านทางโลกโซเชียลเกี่ยวกับการออกมาปฏิเสธการทำศัลยกรรมทุกอย่างถึงแม้ว่าจะเป็นการทำให้ฟรีหรือบางที่คือทำฟรีแถมเงินให้ด้วย
ครับ ครับ คือมี2 option ใช่ไหมบางคนขอทำฟรีก่อนทั้งหมดเท่าไหร่ก็โอเคอันนี้ทำฟรีด้วยแถมสตังค์ให้หลักล้านเลยว่าอย่างนั้นก็
แล้วแม่สุว่าไง
ไม่ทำฮะ
ไม่ทำนะฮะ
ไม่ทำครับผมเห็นล่าสุดนี่มีบอกว่ามีเขาเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลชื่อดังเกี่ยวกับการทอผมการทำผมเนี่ยติดต่อแม่สุสุนารีราชสีมาด้วยคุณผู้ชมด้วยสนนราคาเนี่ยหลักล้านเลยเหรอติดต่อผ่านมาทางพี่ท็อปด้วยเหรอ
พี่ท็อป ก็คือบอกว่าจะปลูกผมให้สุนารีข้างหน้าเนี้ย
อยากได้ ครับ
แล้วก็คือปลูกฟรีแล้วก็ให้เงินด้วยสุนารีบอกว่าต่อจากนี้ไปไม่ต้องติดต่อนางนะฮะ
อืม
นางออกมาเปิดใจแล้วนะฮะว่านางจะไม่ขอทำศัลยกรรมไม่ขอทุบหน้าบางคนบอกว่าโอ้ยหน้าแบบเนี้ยทุบหน้าจะแบบสวยแบบจะเป็นอีกคนนึง
อืม
หลายคนบอกว่าคือแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยโหงวเฮ้งมันจะเปลี่ยนหรือเปล่ากลัวว่าทำมาแล้วสวยก็จริงแต่ถ้ามันไม่มีงานทำไง
ศัลยกรรม ถูก สวยแล้วงานหด
อย่างนี้
original ของเดิมดีที่สุดนางเชื่อมั่นแบบนั้น
ก็ขอหน้ากำกลางแบบนี้แหละนางชอบ
เป็น signature ว่าอย่างนั้น
นะฮะ ถูกต้องนะฮะก็ขอประกาศไปให้ทราบว่านางไม่รับรีวิวการศัลยกรรมทุกกรณีนะฮะขอสวยแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับไปดูเรื่องราวของไผ่พงศธรกันบ้างนะฮะเราจะมาดูว่าล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นน้าดั
อ๋อไม่ใช่ปลาดา
นหลานของตัวเองเข้าแกรมมี่ฮะโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวกลับมาครับพักสักครู่กับรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
อืม
น้าชายคนเก่งนะครับของน้องจาสุภชัยนะครับหรือว่าน้องจาสิงห์ชัยที่เป็นชื่อใหม่ของเขานะฮะก็มี
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าจาเนี่ยเป็นหลานของไผ่พงศธร
อ๋อเป็นหลานแท้ๆเลย
หลานแท้ๆเลยหลานแท้ๆเลย
คุณผู้ชมเคยฟังเพลงที่โด่งดังในโซเชียลมีเดียไหมชื่อเพลงว่าบักฮูคีบักฮูคีตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครเคยไปฟังย้อนกลับไปฟังเนี่ย20 ล้านวิวด้วยนะเพลงนี้ดังมากๆไม่ธรรมดาเลยหลานชายของไผ่พงศธรครับ
ไม่ธรรมดานะฮะ ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราได้สืบทราบมาแล้วนะฮะว่ามีการเซ็นสัญญาแล้วเรียบร้อย
อืม อืม
โดยทีมข่าวของเราเนี่ยโทรไปสอบถามกับน้องจาเองเลยว่าตกลงยังไงคือน้องจาเนี่ยเขาก็ยังแบบเอื้ออะแต่เราบอกว่ารู้มานะว่า ไปเซ็นมาแล้ว
เข้าแกรมมี่
เข้าแกรมมี่ไปอยู่ในสังกัดของ Tidal Music เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับจากนี้ไปก็คือจะเซ็นสัญญาเข้าไปที่
อ่า ครับ
GMM นะฮะแต่ว่าการดูแลของไผ่
อืม
ไม่ได้เพียงแค่ผลักดันหลานชายน้องจาเข้าสู่แกรมมี่เท่านั้น
ครับ
ยังจะเป็นโปรดิวเซอร์
โอ้
ไปหาเพลง
ครับ
ดูแลการร้องการทำเพลงทั้งหมดเลยให้กับหลานอ่ะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นน้าดันคือจริงๆต้องเป็นป๋าดันนะนี่เป็นน้าดันแบบเต็มรูปแบบ
ใช่ นะฮะและก็แน่นอนเห็นบอกว่าจะมีทีมของอาจารย์แดดกฤษฎากรอ่อนตาแสงที่เคยทำไทดอลประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นน้องออยเลอร์
อืม ครับ
กิมกอย
เบนซ์เมืองเลย
อะไรอย่างเงี้ยโอ้หลายคนเลย
ทีมนั้น
ใช่นะฮะซึ่งก็จะอยู่ในทีมนี้ด้วยนะฮะอาจจะรอติดตามนะฮะเรื่องของเพลงใหม่ของน้องจาสุภชัยนั่นเองนะครับ
ไปกันที่อีกหนึ่งข่าวบ้างคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของนักร้องเสียงดีแฟนคลับเยอะมากพี่ท็อปคุณผู้ชมครับน้องอิฐอิสรพงศ์นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูนะว่าตอนนี้กิจกรรมหนึ่งที่เขาลงพื้นที่เลยแล้วก็ช่วยเหลือเป็นศิลปินจิตอาสานะครับไปมอบเงินนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับด้วยมีการบริจาคข้าวของสิ่งของต่างๆของใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นเนี่ยให้กับ2โรงพยาบาล
ฮะ อ๋อ
ลงพื้นที่เลยนะครับมีที่โรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์พนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับมอบอะไรบ้างน้องอิฐอิสรพงศ์มีเครื่องผลิตออกซิเจนมีเครื่องพ่นยา3เครื่องมีชุด PPE ด้วยนะครับ20ชุดมีอาหารมีเครื่องดื่มอีกแล้วก็ไปที่หนองปลือเหรอฮะ
หนองปลือนะครับเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันก็ไปมอบชุด PPE หน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็มีพวกข้าวกะเพราหมูตุ๋นแล้วก็มีน้ำพริกกากหมูซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาเองเอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับนะฮะไปส่งท้ายกันนะครับด้วยข่าวสุดท้ายฮะเป็นเรื่องราวของเน็กนฤพลนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าขนของจากกรุงเทพทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม อืม ครับ
ของใช้ส่วนตัวย้ายกลับไปที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ที่บ้านเกิดฮะเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะฮะวันก่อนเราต่อสายวิดีโอคอลไปคุยกับเขา
อืม ครับ
เห็นบอกว่าเสียใจมากเรื่องของการเซ้งร้านส้มตำ
โอ้โหร้านนี้เราสองคนก็เคยไปอุดหนุนส้มตำบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าส้มตำปูปลาร้านี่แซ่บมากตำแซ่บต้นซอยอยู่ที่รามอินทราต้นซอยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ไปฟังเรื่องนี้จากเน็กนฤพลครับ
<laughs> ไม่ต้องปรับตัวครับผมเพราะว่าปกติก็เป็นคนบ้านนอกอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนกรุงเลยเพราะว่าหน้าตามันก็ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้บ่าวกรุงเทพนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายครับเพราะว่าเน็กเที่ยวไปเที่ยวกลับอยู่แต่ว่า ก็ไม่เคยกลับบ้านนานอย่างนี้สักครั้งนี่เป็นการกลับบ้านนานที่สุดครั้งแรกนะครับผมนี่กลับไปขนของอยู่กรุงเทพเนี่ยแอบร้องไห้เหมือนกันนะพี่ต๊อบแบบเฮ้ยพอแบบ พ่อแม่สั่งลาครับว่าเฮ้ยไม่ใช่สั่งลาพ่อแม่บอกว่าไปขนของอยู่กรุงเทพไปเมียนของแล้วก็เฝ้ากลับมาเด้อลูกเด้อว่าซั่นคำของพ่อของแม่นี่ทำให้ผมขับรถออกจากบ้านน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้กลับบ้านนานๆแบบนี้ นานมากแล้วนะครับ คือร้านส้มตำเนี่ยเน็กประกาศไปแล้วนะครับผมในเฟซแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คนที่จะมาทำหรอกนะครับผมเอาจริงเน็กประกาศเซ้งไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ประกาศเซ้งก็คือหยุดกิจการ ไว้ก่อนนะครับผมแต่นี่ก็เสียดาย โหเฮงเสียดายโอ้ทำเลอยู่นะครับผมเพราะว่าตำแซ่บต้นซอยร้านของเน็กเนี่ย เน็กกล้าพูดอย่างเต็มปากว่าเป็นร้านที่ทำเลดีมากแต่ตอนนี้ก็ยังหาคนที่จะเซ้งไม่ได้แต่นี่ก็เข้าใจถึงสถานการณ์ตอนนี้ครับผมมันก็ คงหายากนิดนึงคนที่จะเอาเงินมากองไว้ตรงนี้แล้วก็แบบ 2-3 เดือนนี้อาจจะยังขายไม่ได้นะครับผมมันก็เลยยังไม่มีคนมาเซ้งครับพี่ท็อปตอนนี้ เสียดายมากครับพี่ท็อป ร้องไห้แอบร้องไห้ก็มีนะไม่แอบร้องไห้เราก็ร้องไห้ให้คนข้างๆคนอะไรเห็นเลยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นความฝันเล็กๆของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบ พอได้เป็นนักร้องพอได้มีเงินมีนู่นนี่นั่นขึ้นมาพอที่จะทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมพอทำแล้วมันก็แค่แบบปี2ปี3ปีเนี่ยครับกำลังจะเข้าปีที่3กลับไปต่อไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนก็รู้กันว่าโควิดมันค่อนข้างที่จะทำร้ายทุกคนผมพยายามปรับหาตรงกลางทั้งหมดแล้วนะครับผมเอาร้านเข้า แอปพลิเคชันที่เขาสั่งกินทำทุกอย่างโปรโมททุกอย่างผ่านเฟซผ่านนู่นนี่นั่นทุกอย่างแล้วมันไม่ได้จริงๆก็เลยต้องทำใจยอมรับ
นะก็มาให้กำลังใจกันหลายๆคนด้วยก็พยายามแต่งเต็มที่แล้วล่ะ
อืม ให้กำลังใจครับ พยายามทำขายออนไลน์ Delivery อะไรทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ cover ต้นทุนอืม
ใช่นะฮะตอนนี้ก็กลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนนะครับนะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเรามาติดตามประเด็นเรื่องของคุณใหม่พัชรีนะฮะ
อืม ครับ อืม
อาทิตย์ที่แล้วเรานำเสนอว่าโดนคุกคามจากพ่อค้าขายกับข้าวนะฮะที่โทรไปขู่เธอจะทวงตังค์ปรากฏว่าล่าสุดนี้ฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับในการที่จะโทรไปแล้วก็
อืม
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นหนี้ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวเอาตำรวจมาจับที่บ้าน
เอ้า โอ้เป็นแก๊งเงินกู้ออนไลน์ว่าอย่างนั้น
ใช่
โอ้โหแซ่บแน่นอนเดี๋ยวติดตามในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ
ขอบคุณชุดพิธีกรนะครับจาก O Infinity Dance and Studio ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งพรุ่งนี้เจอกันสดเที่ยง 45 นาทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวก